รายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปาย การการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ครูผู้สอนจัดกระบวนการเรียนรู้ รูปแบบการพบกลุ่มตามตารางการพบกลุ่ม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมที่หนึ่ง โครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทย สถานที่ที่ว่าการอำเภอปาย จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป้าหมายผู้เข้าร่วมโครงการ นักศึกษาสกรระดับอำเภอปายจำนวน หนึ่งร้อย คน กิจกรรมที่สอง กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม สถานที่ ตำบลโป่งสา และวัดศรีดอนชัย ตำบลเวียงเหนือ อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มเป้าหมายนักศึกษา สกรระดับอำเภอปาย จำนวน แปดสิบ คน กิจกรรมโครงการเรียนรู้ส่งเสริมประเพณีวันสำคัญทางพุทธศาสนา จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานที่ วัดหลวงและวัดป่าขาม อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน กลุ่มเป้าหมายนักศึกษาสกรระดับอำเภอปาย จำนวน หนึ่งร้อย คน งานการศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมที่หนึ่ง สกรระดับตำบลแม่นาเติง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ชั้นเรียนวิชาชีพ โครงการการทำตะกร้าหวาย หลักสูตร สี่สิบ ชั่วโมง ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้รับการนิเทศกิจกรรมจากหัวหน้ากลุ่มจัดการศึกษาต่อเนื่องในการจัดกิจกรรม กิจกรรมที่สอง หลักสูตรการทำสบู่เหลวสมุนไพรจำนวน ยี่สิบ ชั่วโมง จัดขึ้นณโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลแม่ฮี กลุ่มเป้าหมาย ผู้สูงอายุตำบลแม่ฮี อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน งานการศึกษาตามอัธยาศัย ในวันที่ สิบแปด เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาววาสนาสกุลเรืองแสง เจ้าหน้าที่บรรณารักษ์ห้องสมุด และนางสาวศรีพนาไพรขจรเกียรติ เจ้าพนักงานธุรการ ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ ณ โรงเรียนแม่นาเติงใน ตำบลแม่นาเติง อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน งานภาคีเครือข่าย นายสุรินทร์คงเสถียรภาพ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอปาย ได้นำคณะครูบุคลากร เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สิบ ช่วงภาคเช้า และภาคค่ำ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอปาย งานนิเทศภายในสถานศึกษา วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุรินทร์คงเสถียรภาพ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอปาย ดำเนินการนิเทศกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนการพบกลุ่มนักศึกษาของสกรระดับตำบล สิ่งที่พบ ครูดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามแผนการสอน ครูและนักศึกษาวางแผนกิจกรรมร่วมกันให้สอดคล้องกับสาระวิชา นอกจากนี้ผู้อำนวยการได้แลกเปลี่ยน ว่าการจัดกิจกรรมเมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการแล้ว ควรสรุปองค์ความรู้ที่ได้โดยการเขียนบันทึกของตนเอง ซึ่งจะทำให้เรามีทักษะในการใช้ภาษาไทย ถ้าหากคัดลอกจากอินเทอร์เน็ตแล้วจะทำให้การเขียนบรรยายไม่เป็น แต่การค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ตก็มีความสำคัญเช่นกัน ขอจบการรายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปายไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังค่ะ